ใครกำลังหารถ BMW เครื่องดีเซลนะครับ ออปชั่นครบ ไมล์แท้ ต้องคันนี้เลย BMW Series ห้า นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport service มาครบหมดแล้ว ไมล์แค่แสนสอง ตัวนี้เป็นตัว M Sport แท้นำเข้าจากโรงงานนะครับ เบาะ M ฝาท้ายไฟฟ้า เครื่องยนต์ก็แรงกว่าตัวประกอบไทยพร้อมซันรูฟมือหนึ่งกับ สี่ ล้าน ตอนนี้นะครับ ไมล์แสนสองนะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ BMW เอฟ สิบ นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี พูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมันขับดีดูหล่อนะครับ แล้วก็ไม่ซ่อมไม่จุกจิกเนี่ย คนส่วนใหญ่จะคิดถึง บี เอ็ม เครื่องดีเซลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเป็นตอนนี้เป็นรถที่น่าซื้อมากๆจากวิกฤตราคารถมือสองที่ตกขนาดนี้ ทั้งรถไฟฟ้านะครับ รถสันดาปตกขนาดนี้มือสองนี่โคตรน่าใช้เลย ตัว ห้าสองศูนย์ ดี ในประเทศไทยตอนออกประมาณปี สิบสอง นะครับจะไม่มีตัว M Sport จะมีแค่ตัว Sport นะครับ ออปชันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ออปชันของ บี เอ็ม เอฟ สิบ เนี่ย จะมาในตัวพวก ห้าสองห้า ดี แล้วก็ ห้าสองแปด ไอ ซึ่งเป็นตัวท็อป ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถ grey ที่นำเข้ามาเป็น M Sport แท้จากเมืองนอกเลย ทำไมออปชันหลายๆออปชันเนี่ยมีเยอะกว่าปกตินะครับ เอาง่ายๆเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันแหละ แต่ถามผมว่าผมว่าความรู้สึกผมอะขับดีกว่า ช่วงล่างที่เป็น M Sport จากโรงงานก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าตัวปกตินะสิ่งที่ได้นะครับ เพิ่มเลยคือกันชนหน้าหลังที่เป็นชุดแต่ง M แท้นะครับ สอง ภายในเป็น M Sport แล้วก็ สาม ก็คือ Sunroof ครับ ตัวประกอบนอกเนี่ย trim ภายในนะครับ จะไม่เหมือนกับบ้านเรา แล้วก็ตัว Sunroof เนี่ย พอเป็น Sunroof ปุ๊บนะครับ เป็นตัวประกอบนอกเนี่ย หลังคาจะเป็นผ้าสีดำ ผมสังเกตมาหลายคันแล้ว ผมเคยซื้อตัวที่ไม่มี Sunroof เป็นตัวรถ grey เหมือนกัน ผ้าหลังคาจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ซึ่งสวยกว่า สปอร์ตกว่า เบาะเป็นเบาะ M Sport Support นะครับ ตัวหลังแล้วก็ตัวน่องเนี่ยดีกว่านะครับ มีตัวรับรองขาด้วย ถ้าคุณมาซื้อติดเพิ่มอ่ะ แพงกว่าเนาะ แล้วก็บางคันอาจจะติดลำบากเนื่องจากออปชันสายไฟมันไม่มาไม่เหมือนกัน คันนี้นะครับได้มาครบสุดอย่างที่ผมชอบนะ ตัว iDrive ครับ ตัว iDrive มีออปชันที่ควรจะได้เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ Bluetooth Audio ได้ครบหมดเลยนะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะ สามล้านกว่าเกือบสี่ล้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาจับต้องได้เหลือเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ผมบอกอย่างนี้ คันนี้ได้อะไรรู้ไหมครับหนึ่งคือได้ไมล์ครับ คันนี้ไมล์แสนสองแท้ๆมีประวัติ service เกือบทุกอันนะครับเดี๋ยวรอดูซ่อมชุดใหญ่ครบหมดแล้วพวกยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์อุปกรณ์เฟืองท้ายพวกบูชต่างๆใต้ข้างใต้เขาเบิกของแท้หมดเลยนะครับย้ำว่าของแท้ด้วยนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่ถึง ห้าพัน โลนะครับ ซึ่งเปลี่ยนของแท้หมดรถคันนี้เป็นคันแรกที่ผมเช็คแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องทำเลยเลย สองคือผมจัดการซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในให้ครบหมดเกือบทุกอย่างนะครับเบาะนะครับปุ่มกดต่างๆที่มันกรอบแตกหักผมจัดการเปลี่ยนกรอบเรือนไมล์ที่แตกหักสวิตช์ต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับโดยเฉพาะกรอบแอร์เนี่ย ผมเจอบ่อยมากคือ เอฟ สิบ เนี่ยมันเป็นของพลาสติกรีไซเคิลนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ปีมันควรจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วจัดการเปลี่ยนให้หมด ถูกกว่านี้มีไหมมีคุณลองดูได้เลยแต่บอกเลยนะคุณมาเก็บเองนะคุณจุกแล้วก็อย่างที่สองนะจะซื้อรถนะครับแนะนำว่าซื้อที่เขาเก็บมาแล้วอ่ะหรือคันที่ service ถึงถึงมาแล้วดีที่สุดนะครับเพราะคุณเนี่ยจะได้ไม่จุกคันนี้รถไม่มีชนหนักเลยเราจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับทำสีอย่างดีลืมบอกด้วยสีนี้เป็นสีพิเศษนะครับเป็น Midnight Blue เป็นสีน้ำตาลดำซึ่งสวยกว่านะครับใครสนใจครับคันนี้ครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้า หกสองสองสอง ครับบอกเลยว่าช้าอดจริงคันนี้เราเอามาเก็บงานหลายเดือนมากนะทั้งสีทั้งอุปกรณ์กว่าจะรอเบิกมานะครับโอ้ยใช้เวลาเลยคุณลองซื้อรถแล้วมาเก็บเองคุณจะได้รู้นะครับแล้วตอนนี้บอกเลยนะที่เต็นท์ No Name นะครับเรามีบริการซ่อมรถประสบการณ์ผมนะตอนนี้นะรถ เอฟ สิบ ที่เข้ามานะครับ งานยักษ์ทั้งนั้น รถที่ขายตอนนี้ผมบอกเลยรถขายมือสองส่วนใหญ่ไม่ได้ service หรอกครับ ผมพูดตรงๆเพราะอะไรเขาจะขายทิ้งแล้วเขาไม่เขาก็ไม่จะ service ไม่รู้จะ service ทำไมเนาะดังนั้นคุณเจอ service ใหญ่ทีนะผมบอกเลยว่าแต่ละบิลน่ะผมว่าเหยียบแสนทั้งนั้นนะครับสำหรับรถไมล์แสนปลายๆนะอันนี้ไมล์แสนสองแล้ว service มาแล้วนะครับ คุ้มสุดแล้วนะซื้อรถยุโรปนะอย่าซื้อที่เน่าเลยครับซื้อที่สภาพคุณซื้อแพงแต่คุณน่ะแทบไม่ต้องซ่อมคุณซื้อถูกบอกเลยว่าบิลซ่อมเป็นแสนแน่ๆนะครับเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดู รถขับดีกว่าตัวไทย เราขึ้นบนทางด่วนโล่งๆเดี๋ยวเราจะลองเหยียบให้ดูนะก่อนอื่นนะ โหมดปรับได้หลายโหมดนะครับ เดี๋ยวเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันดึงขึ้นรอบจะรอที่ประมาณเกือบ สองพัน รอบนะครับจริงๆมี Paddle Shift ด้วยนะผมจะลองใช้ Paddle Shift นี่เป็น M ตอนนี้เป็นเกียร์ห้านะครับ สี่ สาม สองนะครับ เหยียบเกียร์สองแล้วนะ โหมดสปอร์ตมาไวมากเลยครับ ไม่อยากบอกว่าตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่แล้ว เกียร์แปดแล้ว เอาจริงนะ ผมปรับเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะครับ มาโหมดสปอร์ตธรรมดาก่อน เมื่อกี้เนี่ย พอใช้ Paddle Shift นะ อัตราต่อเกียร์ดีมากนะครับ คันนี้เกียร์ คือเกียร์มันไมล์มันไม่ได้เยอะนะ แล้วด้วย feeling ผมมันรู้สึกอย่างหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่ารถถ้าเป็นรถเกรหรือรถนำเข้านะครับ มันขับดีกว่ารถปกติอะผมรู้สึกว่าเครื่องมันหวือหวากว่าเนี่ยเดี๋ยวผมลองเบาความเร็วนะครับ เราจะลองเหยียบ ในโหมดสปอร์ตให้ดูอีกทีหนึ่ง เหยียบเนี่ยโอ้โห ผมไม่อยากบอกว่าความเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้ความเร็วร้อยกว่าแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกคือมันมันนิ่งมากเลยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าอัตราเร่งดีนะครับ ศูนย์ถึงร้อยโรงงานก็เคลมไว้ประมาณ แปด วิบวกลบ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ เอ่อ ช่วงล่างคันนี้ดีมากนะครับ ดีเลย คือมันนิ่งมาก บนความเร็วสูงก็ยิ่งนิ่งนะเอาจริงนะครับเนี่ยไหลเวลาเติมนะครับเนี่ยเติมได้อีกเยอะเลย แต่พอแล้วนะครับ ที่สำคัญมี cruise control นะ เนี้ยผมเปิด cruise control ไว้นะครับ ตอนนี้ล็อกความเร็ว เป็น option ที่ผมว่าขับทางไกลเนี่ย โอเคเลย เซลประหยัดน้ำมันนะ ผมว่าจริงๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู เครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดขับดีนิ่มนวลด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ของคนที่ได้ใช้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะ ความรู้สึกผมนะ จริงๆตอนนี้ร้อนนะครับ แต่ถามว่าพอมีซันรูฟแล้วมันรู้สึกดี คุณรู้สึกหรือเปล่าไม่รู้ ผมรู้สึกว่าคือมันเป็น option ที่มีครบอ่ะ คืออย่างนี้ บี เอ็ม นะครับ ในไทยเนี่ยเขาตัด option มาเยอะ มันจะขายเฉพาะใน option ตัวตัวแพงๆเนาะ ถ้าถามผมเนี่ย อันนี้ option ที่ควรมีมีหมดนะครับ เครื่องเสียงดี โอเคไหมกันชนหน้าหลัง M Sport นะครับ ช่วงล่าง firm ดีนะ แล้วก็ซันรูฟนะครับ พวงมาลัย M เบาะเอออีกอย่างหนึ่งเบาะ ผมชอบเบาะ M มากกว่านะ ผมเป็นคนตัวใหญ่ ขาตรงเนี้ยที่มัน support ขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่าตัวปกตินะครับ แล้วผมเป็นคนขายาวเนี่ย ตัว support ใต้ขาก็ช่วยได้เยอะนะครับ ดังนั้นเชื่อผม ไหนๆจะเล่นแล้วเนาะ คุณก็ซื้อ M Sport ไปเลยนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ มีประวัติ service ครบไมล์แสนสองแท้ๆเลยนะครับ ลงสัญญาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าตัวรถข้างในเป็นยังไงบ้าง มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW F สิบ นะครับ เป็น ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ รถตัวนี้เป็น M Sport แท้จากโรงงานเป็นสเปคยุโรปนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นครบสุด ไมล์แสนสองคุณ คุณหารถสภาพนี้ไม่ได้ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีประวัติ คุณอาจจะคิดว่าตัวประกอบนอกนะครับ ออปชั่น M Sport เนี่ย มันต่างจากในไทยเล็กน้อย บอกเลยว่าต่างเยอะ แรงม้าต่างนะครับ ออปชั่นที่ดูเล็กๆน้อยๆต่าง ซึ่งมันเอามาใส่ออปชั่นเดิมไม่ได้นะครับ อย่างเช่นพวกไฟนะครับ พวกนี้เป็นออปชั่นท็อปจากโรงงานเลยนะครับ ดังนั้นใครจะซื้อที่จะเอาไปแต่งต่อหรืออยากได้ออปชั่นนะ แล้วอยากได้เครื่องดีเซลที่ประหยัดนะ ผมตอบแล้วคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ อย่างแรกนะ ออปชั่นหลายอย่างที่ไม่ไม่มีเลยนะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ ตัวท็อป เป็นตัวไฟเลี้ยวตามด้วยนะครับ คือ ตัวแค่ไฟอย่างนี้นะคุณ คุณรู้ไหมว่าดูสเปคจริงๆนะครับ ไฟ เอฟ สิบ เนี่ยมีเยอะมาก มีทั้งตัวเลี้ยวตามไม่เลี้ยวตามโคม อันนี้จะเป็นตัวท็อปไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใหม่ใช้งานได้หมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวฉีดไฟหน้าอย่างเงี้ยนะครับ รถไทยไม่มีแน่นอน เป็นกันชนหน้า M Sport แท้จากโรงงานนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมาพร้อมเลย ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินปกติ เครื่องสมบูรณ์มาก เจ้าของเขา service ใหญ่มาครบหมดแล้ว แล้วไมล์แสนสองไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับ อ่า เนี่ยคุณดูฟังเสียงเครื่องรู้เนี่ยพลาสติกยางทุกอย่างนะสมบูรณ์หมดเลยนะครับ คันนี้เราจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยทำใหม่ทั้งคันเลยนะทำให้อย่างดีนะครับ คุณมาดูสีเลยว่าสีเงามากๆเลยนะครับ สองพัน Twin Power Turbo นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด เดี๋ยวทำความสะอาดภายในห้องเครื่องยนต์เราทำความสะอาดให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ อันนี้รถเดิมๆเลยนะ รถไม่มีน้ำมันรั่วเลยนะครับ เรามีคลิปเช็คทั้งหมดนะ รถนำเข้านะครับ เอาจริงแรงม้าเยอะกว่านะ ถามผมผมเคยซ่อมนะครับ แล้วก็เคยซื้อมาหลายคันเนี่ย อย่างหัวฉีดเนี่ยขนาดไซส์ต่างกันนะครับ เนื่องจากว่าเข้าประเทศไทยเนี่ย แรงม้าเขาจะทอนลงนะครับ รถบอดี้เดิมๆนะ เราแค่ทำสีให้หมดนะครับ เนี่ยคิ้วยางทุกอย่างยังมีอยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะ เนี่ยคิ้วยางไฟหน้ามีอยู่นะครับ เนี่ยคุณดูชิ้นนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นนะว่าคันนี้มี ที่ปิด ท่อ อี จี อาร์ นะครับ มันจะเป็นแผ่นปิดกันความร้อนนะ ก็ผมไม่เห็นรถไทยมีอ่ะ อันนี้มีกำมะหยี่มาปิดมาด้วยนะครับ รถบอดี้สวยนะ ไม่ได้มีชนหนักเลยนะครับ ทำสีให้ใหม่หมดแล้วเนาะครับ ตัวล้อเป็นล้อ M Sport ขอบ สิบแปด นะครับ นี่คือล้อ M นะ เนี่ยเห็น M จากโรงงานนะครับ ช่วงล่างโคตรดีนะครับ คุณไปลองขับคันนี้เลย คันนี้เขาจัดการซ่อมมาครบ เจ้าของเก่าเขาซ่อมแล้วเขาไม่ได้ใช้นะครับ เป็นรถของบริษัทที่เป็นรถประจำตำแหน่งเนาะเขาใช้รถคันอื่นนะ เป็นยางใหม่วิ่งไม่ถึง สองพัน โลเลยนะครับ มาดูได้เลยนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินดำนะ ซึ่งเป็นสีพิเศษ คือถ้าในแสงแดดจะเห็นเป็นดำนะครับ แต่ถ้าเขามาดูใกล้ๆจะเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีพิเศษซึ่งหายากนะครับ ในไทยไม่มีเลยนะ เนี่ย fitting ทุกอย่างรถไม่มีชนหนักนะครับ รถผมเป็นคนทำสีเอง นะผมเช็คแล้วรถไม่มีชนหนักเลยรถไมล์แสนสองแท้ๆนะครับคุณดูอีกอย่างที่ option ที่ไม่มีในคันอื่นแล้วทำไม่ได้เลยนะครับคือซันรูฟ อันนี้เป็นซันรูฟจากโรงงานนะครับ แล้วก็ คันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะ จริงๆคือตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเลยนะครับ ประตูนะประตูธรรมดาจะไม่ประตูดูดนะครับบางคันก็จะเป็นประตูดูดนะแต่ option ข้างในเยอะกว่าปกตินะครับเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะตัวเต็มนะครับเนี่ยสีน้ำเงินสวยๆเลยนะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ คิ้วขอบประตูนะ ยางนะครับยางหลัง ก็เป็นยางใหม่นะ มาดูสภาพได้เลยเดี๋ยวเราให้ดูทั้งคันนะครับ เนี่ยพอเป็นชุดแต่ง M นะมันสวยหล่อกว่าเยอะเลยนะครับ สภาพสีสภาพโดยรวม กระจกเป็นกระจก บี เอ็ม เดิมอยู่เลยนะครับเนี่ยซันรูฟ ทรงออกมาสวยมากผมบอกเลยว่าถ้าคนต้องการขับรถนิ่มๆนะหาสภาพแบบนี้ยากมากด้านหลังเนี่ยกันชนกันชน M นะจะเป็นกันชนแบบนี้นะ อืม นะครับ ไฟนะครับสวยเลยนะ กันชนนะครับ นี่กันชน M Sport ตัวไฟดักตัวไฟนี่จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ขอบไฟนี้เดี๋ยวเราจัดการเบิกให้นะ เซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาพร้อมเลยพร้อมกล้องนะครับกล้องนี้มาจากโรงงานนะเรามีกล้องจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยเอาจริงคุณดูข้างหลังนะข้างหลัง M Sport ก็จะหล่อกว่าคนส่วนใหญ่จะไปแต่ง M Sport อันนี้เป็น M Sport จากโรงงานนะครับท่านหนึ่งนะกุญแจนะครับฝาท้ายคันนี้จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานมาเลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะพวกนี้จะอยู่ในพวกห้าสองแปดหรือห้าสองห้านะครับเนี่ยกล้องก็ได้กล้องจากโรงงานนะครับ อันนี้จริงๆรถไทยอ่ะกล้องยังไม่ได้จากโรงงานเลยนะครับตัวปีสิบสองเนี่ยอันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับติดจากโรงงานข้างในเดิมๆนะ รถไม่มีชนหนักนะครับลงในสัญญาได้เลยนะ จริงๆเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับเขาเปลี่ยนเป็นรถ เอส ยู วี ที่ได้ใช้งานมากกว่าเนาะ มาดูข้างล่างนะครับ ปกติหมดทุกอย่างเลยเนาะอุปกรณ์มีครบหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับข้างในเป็นยังไงบ้างเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาดูภายในของ เอฟ สิบ กันนะนี่กุญแจนะครับล็อกนะแล้วก็ปลดล็อกนะครับจากฝั่งนี้ได้เลยนะพอเปิดประตูมาดูด้านในนะครับต้องบอกว่า ด้านในนะสภาพเบาะนะครับดีมากนะเอาจริงอันนี้จริงๆคืออย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับจริงๆมันเป็นรถมือเดียวแต่บริษัทโอนให้กับลูกค้านะครับ อีกอย่างที่ option ที่มันมีเฉพาะรถเกรเลยนะคือเบาะนะครับประเทศไทยก็น่าจะเอาเบาะแบบนี้มาเป็นเบาะมาตรฐานเนาะเนี่ยคือเบาะตัวเต็มนะครับฝั่งนี้จะอุ้มมากกว่าปกตินะเนี่ยปรับทุกอย่างได้นะครับไม่จำเป็นต้องปรับด้านหลังหรอกแต่บอกเลยว่าหนึ่งอย่างที่ถ้าคุณซื้อตัวไทยกับตัวนอกสิ่งที่ต่างคือเบาะนะครับถ้าจะซื้อมาเปลี่ยนเองมันก็จะเปลี่ยนยากบางทีเพราะ สายไฟอาจจะมาไม่ตรงกันนะครับ แต่นี่เป็นเบาะตัวเต็มสบายกว่าเยอะเนี่ยคุณดูสภาพหนังสิ เนี่ยสภาพโคตรดีเลยนะครับ มีซันรูฟด้วย อย่างที่สองแผงประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะเมมนะครับ แผงประตูสภาพโดยรวมถือว่าสวยอยู่เลยนะ สตาร์ทรถนะครับ กุญแจอยู่นี่นะ โอเค ตัวนี้พับกระจกนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะ นี่พับซ้ายขวาได้ปกติ พับได้ปกตินะครับ กระจกนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะมีริ้วริ้วรอย เออเขาเรียกว่าคิ้วโครเมียมยังอยู่ครบหมดนะ กระจกปรับได้หมดเลยนะครับ เราเราเช็คให้หมดแล้วนะ ภายในคันนี้นะครับ เราจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็นไฟออโต้เรียบร้อยนะครับ ออปชันทั้งหมดพวกนี้นี่ผมเปลี่ยนกรอบมาให้หมดเลยนะ จริงๆมันกรอบแตกตามอายุนะครับ มันเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะ ใครใช้อันนี้คือลืมบอกพวกนี้เราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ นี่ไม่เหนียวแล้วนะ นะครับ อันนี้เป็นไฟออโต้นะ ความสว่างของจอนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะ พวกนี้กรอบแอร์นะครับ เราจะการเปลี่ยนให้หมด บอกอย่างหนึ่งนะ เครื่องเสียงนะ ตัวรถคันนี้ดีกว่าปกติเยอะครับ บอกเลยว่าดีกว่านะครับ มาดูพวงมาลัยนะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย M Sport แท้นะครับ เนี่ยพวง M จะเป็นก้าน M แล้วก็หนังจะแน่นกว่านะครับ ออปชันตัวนี้มีครบหมดนะครับ มี Cruise Control มาให้ ซึ่งตัวปกติไม่มีนะ จะมีในช่วงตัวท็อปที่เป็น ห้าสองห้า ดี หรือ ห้าสองแปด ไอ นะครับ มี Cruise Control พร้อม Paddle Shift มานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีสั่งสั่งงานด้วยเสียงนะ ซึ่งถ้าคุณคุยกับเขารู้เรื่องก็โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดต่างๆนะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเป็นรถนอกนะ รถเนี่ยจะเป็นข้างนอกจะเป็นไมล์นะครับ ข้างในจะเป็นเนี่ยจะเป็นไมล์ per hour นะ อันนี้เป็นกิโลเมตร per hour นะครับ เวลาเหยียบเนี่ย ดูต้องดูเรือนไมล์ด้วย คันนี้นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เรามีเอกสารนะครับ เช็คได้ลงสัญญาได้เลย คุณคิดดูตัวนำเข้าก็หายากแล้วนะครับ แต่คันนี้เป็น M Sport ด้วยนะ เรามาดูตัวจอกลางนะครับ ตัว iDrive เนี่ยพิเศษกว่าตัวผมว่าเทียบในปีรถไทยนะครับ อย่างแรกนะ เนี่ยมัลติมีเดียพวกนี้นะครับ สามารถเล่นได้ครบหมดเลยนะ นี่เล่นเอ่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะ สามารถ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะครับ Bluetooth Audio ได้นะครับ ซี ดี ก็เครื่องเสียงดีกว่าปกติ ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงดีมาก เอ่อผมรู้สึกเบาเสียงก่อนนะครับ แต่ฟังแล้วเนี่ยดีดีกว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ย external device ปรับเข้าไปดูนะครับ โทนนี่ปรับสามารถปรับเนี่ย volume setting ต่างๆได้นะครับ เนี่ยปรับเหลี่ยมแหลมแบตเบสได้นะครับ Bluetooth Audio นะ สามารถปรับได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนาะตัวเมนูตัวเมนูหลักนะครับเนี่ยวิทยุโทรศัพท์นะ ผมรู้สึกว่าอย่าง vehicle information ต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูมันมันรู้สึกว่ามันเลอะออปชันมันจะเยอะกว่าตัวไทยเนาะเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมีคนถามนะครับ อันนี้คือใช้จริงนะประมาณ สิบสามจุดสอง นะ ซึ่งโคตรประหยัดนะ ถ้าคุณไม่ได้เหยียบอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับ โคตรประหยัดเลย เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณดู ปกติอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ สิบสี่ สิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันโคตรประหยัดนะ แล้วก็เนี่ย setting ต่างๆนะครับ รถไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย open เฉยๆนะครับ เราเปิดประตูไม่แน่นนะ เนี่ยพวกนี้ครบหมดนะครับ เนี่ย efficiency มีตัวปรับเนี่ยในนี้นะ เนี่ย consumption history นะครับ ระบบการขับขี่ทั้งหมด เนี่ยคือผมว่าจริงๆตัวรถเนี่ยเนี่ยสามารถปรับ info control display นะครับ เนี่ยปรับทุกอย่างได้นะ climate ปรับ speed ได้นะครับ speed warning จริงพวกนี้ก็มีได้หมดนะ door lock นะครับ นี่พวกอุปกรณ์ทั้งอย่างนะครับ จริงๆ รถแต่ละคันตั้งโปรไฟล์ได้เนาะว่าคุณเข้ามาจะ setting แบบไหนนะครับ คนหนึ่งสองสามเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ภายในทั้งหมดเนี่ยผมจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ ตอนนี้นะคุณดูนะ ไมล์มันแค่แสนสองนะครับเขาจัดการ service ไปครบหมดแล้วนะ ดังนั้นรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คือซื้อรถต้องซื้อแบบนี้เนาะแล้วเราจัดการเช็คอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงล่างเขาก็ทำมาหมดแล้วเนาะโคตรดีเลยเปลี่ยนบูชต่างๆเขาเป็นของแท้หมดเลยนะครับนะครับ เป็นกระจกตัดแสงตัวท็อปอยู่แล้วเนาะอีก option ที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ คือซันรูฟนะซันรูฟนะครับเนี่ยเวลากดตรงนี้นะ สามารถกดเนี่ยจริง ๆ สามารถปิดครบได้อย่างนี้นะครับนี่มันจะปิดครบแบบนี้เนาะที่การใช้ง่ายๆนะครับ เวลาจะเปิดแล้วค่อยกดทีหนึ่งนะมันจะเปิด auto แล้วนะครับพอเปิด auto เสร็จ เราต้องการจริง ๆ สามารถกระดกขึ้นอย่างเดียวก็ได้นะ คุณก็กดขึ้น มันก็กระดกขึ้นนะครับถ้าจะปิดก็แค่กระดกกดปิดปิดก็แค่แป๊บนึงนะครับถ้าคุณจะปิดอีกเปิดอีกทีหนึ่งนะ คุณก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะถอยหลังเป็นอย่างนี้เป็น auto นะครับ ซึ่งโอเค ผมบอกเลยว่า ใครชอบก็ชอบ ผมก็ชอบนะ ผมคนชอบรถรถเปิดประทุนรถสลูปอย่างนี้นะครับ คือยังปกตินะครับ ลื่นปกติไม่เสียนะ เดี๋ยวนี้ซ่อมไม่แพงแล้วด้วยนะครับ option นี้มีครบหมดเลย เบาะด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเบาะเต็มนะครับ เนี่ยเบาะเต็มครบหมดเลยนะ เนี่ยเต็มครบหมดนะครับ โอเค มาดูเกะนะ อุปกรณ์ book service มีครบนะครับ เนี่ยเวลา No Name ได้รถมานะครับ เราจัดการเนี่ย เปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย คันนี้นะครับ เราเนี่ยคุณดูเราเช็คหมดแล้วนะ เขียนแล้วว่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับเนี่ยเราโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับเนี่ยถุงเรือนไมล์นะครับ ช่องแอร์กลางเราจัดการเปลี่ยนให้ครบหมดแล้วทำไมรถคันนี้สภาพดีรู้ไหมครับ เพราะเวลาคุณจะซื้อรถนะ เนี่ยคุณดูรถที่มีประวัติแบบนี้นะครับ ถ้ารถศูนย์บางทีก็มีประวัติเนาะไมล์มันน้อย แต่นี้คันนี้นะครับเขาจัดการเปลี่ยนมาครบหมดแล้วเนาะเนี่ยคุณดู คันนี้มีประวัติครบหมดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่นี่ไมล์เจ็ดหมื่นกว่านะครับ เนี่ยเขาเปลี่ยนมาตลอดนะ ยางแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ สายผ้าเบรกเนี่ยของแท้หมดนะ เนี่ยน้ำมันเบรกแท้ทุกอย่างแท้หมดนะครับ ยางแท่นเกียร์นะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยไมล์ตอนไมล์แสนหนึ่งนะครับ คุณดูยังไม่ได้ใช้เลยปีหกสามใช้แสนหนึ่งอะ เนี่ยอันนี้เพิ่ง service ตอนไมล์แสนหนึ่งห้านะครับตอนนี้ไมล์ยังไม่ถึง ห้าพัน โลนะทำอะไรบ้างดูนะมูเล่หน้านะครับ ดูนะ มูเล่หน้านะครับยางแท่นเครื่องซ้ายขวาแท้นะครับยางฝาวาล์วแท้นะครับเนี่ยยางรองเสื้อวาล์วลิ้นไวเนี่ยลิ้น ซินเพลาขับข้างขวานะครับยอยเพลากลางติดเฟืองท้ายท่อไฟเบอร์นะครับเนี่ย O-ring นะครับปีกผีเสื้อปะเก็น อี จี อาร์ นะครับความสะอาด อี จี อาร์ มาแล้วน้ำมันเบรกนะครับ เนี่ยล้าง อี จี อาร์ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเพิ่งเปลี่ยนตอนนี้ ยังไม่ถึง ห้าพัน โลเลยนะครับ แหวนรองนะครับ O-ring นะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตนะเปลี่ยนเวอร์ต้าแท้นะครับ แบตก็ แปดพันห้าร้อย แล้วเนาะเนี่ย O-ring น้ำมันน้ำมันล้างห้องเครื่องน้ำมันทุกอย่างเนี่ยเขาโดนบิลนี้ไปนะครับเนี่ยยังไม่หมดนะ ยังมีอีกหลายยังมีหลายอันนะครับเนี่ย เขาโดนบิลนี้ไปประมาณแสนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยเกือบแสนนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย ดูนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับยกฝาวาล์วเนี่ยค่าแรงทุกอย่าง อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย ที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยแล้วก็ เนี่ยท่อไอเสียจัดการซ่อมครบหมดแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็น้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปนะยังไม่ถึงพันโลเลยนะครับ เนี่ย เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปนะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อ่างเกียร์ไปนะครับเนี่ยเปลี่ยนเจียร์จานเบรกเนาะเนี่ย มาดูด้านหลังนะคุณดูเบาะนะครับสภาพเบาะดีมากอีกอย่างหนึ่งเฉพาะเออเป็นรถเกรนะครับรถนำเข้าคือผมจะบอกว่าคือพวกลำโพงพวกนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เนี่ยพอเป็นซันรูฟนะพอเป็นตัวนำเข้านะครับผ้าหลังคาจะเป็นสีดำนะซึ่งสวยกว่าเยอะเลย คือบางคนไม่ชอบไปทำผ้าหลังคานะครับเสา A เสา B ทั้งหมดเป็นเอ่อสีดำหมดเลยนะครับ เข้ามาด้านในนะ อีกอย่างที่ผมชอบนะพอรถมีซันรูฟนะครับผมรู้สึกว่ามันโล่งขึ้นเยอะเลยมันนั่งมันดูโปร่งอะครับสำหรับสำหรับบางท่านนะอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะ ถ้าเป็นตัวที่มีซันรูฟนะครับผ้าหลังคาตรงกลางตรงนี้จะไม่เหมือนนะตรงนี้จะไฟจะอยู่ตรงนี้นะปกติมันอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่า นั่งสบายนะเนี่ยคุณดูมีขาพื้นที่ขาเหลือมีแอร์นะครับกรอบแอร์นะทั้งคันเนี่ยผมเช็คให้หมดแล้วไม่มีกรอบแตกนะครับ ภายใน M Sport ก็จะเป็นลายแบบนี้ซึ่งสวยกว่าปกติอยู่แล้วนะ นี่สวยงามมากนะครับตัวเบาะสภาพดีเอาจริงเบาะหลังไม่ได้นั่งเลยนะครับ จริงๆรถคันนี้เจ้าของบอกมันเป็นรถ ประจำตำแหน่งนะครับซึ่งบริษัทเขาใช้รถกระบะมากกว่าเนาะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยพลาสติกทุกอย่างไม่กรอบไม่แตกเลยนะครับ เขาจอดซะส่วนใหญ่นะบอกเลยว่าใครอยากหา รถที่สภาพดีนะครับเครื่องดีเซลประหยัดนะออปชั่นครบคันนี้เลยนะครับคุ้มสุดหายากมากนะโดยเฉพาะรถที่เป็นซันรูฟจากโรงงานนะครับโอเคครับได้เห็นสเปครายละเอียดนะครับของตัว BMW เอฟ สิบ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับสเปคเมืองนอกเนาะเป็นรถนำเข้านะครับออปชั่นครบอย่างที่บอกนะนะครับ กก็เป็นชุด M Sport แท้จากโรงงานนะครับ กันชนหน้าหลังฝาท้ายไฟฟ้า sunroof นะครับ เบาะ M นะครับ จอ iDrive นะต่อให้เป็นจอเล็กแต่อุปกรณ์ครบหมดนะครับพวงมาลัย M Sport นะครับจากโรงงาน ราคาตอนนี้นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ใครอยากซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าหก หกหกหกหนึ่ง นะครับ หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า ขับดีนะเนี่ยนุ่มมากเลย ใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันคันนี้เลยครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย